ภาพนี้ก็เป็นภาพแนววัตถุบนฉากหลังขาว เดี๋ยวเราจะมาหา คีย์เวิร์ดกับ ไตเติ้ล ให้กับภาพนี้นะครับ โดยในการที่จะ หาขั้นตอนการหาทั้ง ไตเติ้ล ทั้ง คีย์เวิร์ด ก็จะใช้วิธีการทำแบบยาวไปเลย จะไม่ตัดวิดีโอนะครับ ให้ บรรยากาศคล้ายๆกับว่าเวลาทำเวลาทำงานจริงก็คือเป็น step step ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เวลาเรามีภาพภาพหนึ่งนะครับ เริ่มต้นจาก อ่ะสมมุติเราเปิดภาพนี้ขึ้นมา แล้วก็ จะหา คีย์เวิร์ดมาใส่ ส่วนใหญ่ผมจะเริ่มจากคีย์เวิร์ดก่อน ส่วน title เอาไว้เขียนทีหลัง ทำไมต้องหาคีย์เวิร์ดก่อน เพราะว่าตอนที่เราเขียนอตอนที่เราหาคีย์เวิร์ดเนี่ย เราจะได้รู้คำศัพท์ เพราะว่ามันจะมีในขั้นตอนมันมันจะมีบางคำศัพท์ที่เรายังไม่รู้ ว่ามันมีศัพท์อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับภาพนี้บ้าง เดี๋ยวเราจะหาเจอในขั้นตอนการหา ไม่ว่าจะเป็นการหาจาก Dictionary นะครับ หรือว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นการหาเจอจาก การไปดูภาพตัวอย่างใน Keyword Suggestion ของ Shutterstock หรือว่าไปหาเจอจากจากแหล่งอื่นๆ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆ หรือบางคำบางทีบางศัพท์เรายังไม่รู้เราเรารู้ศัพท์ แค่เพียงศัพท์เดียว แต่ว่าเราอาจจะ มีศัพท์เพิ่มเติมจากการไปหาคำเหมือน อย่างเช่น ภาพถังขยะ แน่นอนว่า จะพูดว่าแน่นอนก็ไม่ได้นะครับ บางทีอย่างบางคนอาจจะรู้หลายศัพท์ แต่อย่างผมเองเนี่ย จะถนัดใช้คำว่า bin ซึ่งแน่นอนพอผมเห็นปั๊บมันก็เป็น bin แต่ทีนี้จากประสบการณ์ในการทำคีย์เวิร์ดพวกนี้นะครับเราจะเราก็จะรู้ว่าบางครั้งศัพท์ที่เราเรียนรู้มาในในโรงเรียนหรือในระบบการเรียนของคนที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักบางทีศัพท์ศัพท์หนึ่งเนี่ย มันมีมันมีสามารถใช้ได้หลายคำและบางคำก็เหมาะสำหรับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มากกว่าสิ่งที่เรารู้ความหมายก็คือเราเราอาจจะรู้ว่ามันคือ bin แต่ว่าในความเป็นจริง ก็อาจจะบอกว่าจริงๆ bin มันอาจจะใช้กับถังขยะขนาดอันนี้สมมุตินะ bin มันจริงๆมันคือถังขยะขนาดเล็กถ้าเป็นขนาดใหญ่มันเป็นอีกศัพท์หนึ่งหรือว่าถ้าเป็นแบบนี้มันเป็นอีกศัพท์เราก็จะได้เรียนรู้กันในขั้นตอนที่ว่าเราเราหาแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยสมมติเราเรางงๆแบบยังไม่รู้เริ่มไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากอะไรเราก็จะใช้วิธีการ เอาคำศัพท์ที่เราพอรู้ก่อนแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้เลยนะครับเราไม่รู้เลยว่าเราจะเริ่มต้นยังไงนะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ครับ เอาแบบไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะครับก็เข้าไปที่ dict คือทุกครั้งก่อนที่จะมีการหาคีย์เวิร์ดก็จะเปิด dictionary มา มามาขึ้นเป็นแถบแถบหนึ่งนะครับที่จำเป็นมีอะไรบ้างที่เราจะเปิดไว้ ก็เปิด Google ค้างไว้เลยครับ เปิด Google ค้างไว้เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราสงสัยอะไรเราก็ มาค้นหาดูสดๆเลยในตอนที่กำลังหา แล้วก็เราก็จะเปิดโปรแกรมที่ชื่อ Grammarly ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เอาไว้เขียนตัว ไตเติ้ล หรือคำอธิบายภาพในภายหลัง แล้วก็เราก็จะเปิดโปรแกรมที่เป็นโปรแกรม ดิกออนไลน์ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ไอ้โปรแกรมลองดูดิกนี่นะอาจจะเป็นโปรแกรมอื่นที่ว่าเราถนัดหรือเราเคยใช้ซึ่งมีเยอะแยะมากมายอันนี้เหมือนแทบจะคล้ายๆกันเลยนะครับแล้วแต่ว่าใครจะถนัดแต่ว่าโดยส่วนตัวของผมที่ผมชอบใช้โปรแกรมตัว Grammarly นะครับมันมันจะดีตรงที่ว่ามันจะมีตัวช่วยออกเสียงให้สำหรับหลายๆคำแล้วคำไหนที่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นหรือออกเสียงแปลกๆอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สามารถที่จะกดลำโพงเพื่อที่จะฟังเสียงการออกออกเสียงได้อย่างเช่นผมพิมพ์คำว่าบินเข้าไปนะครับพิมพ์คำว่าบินที่แปลว่าถังขยะนี่นะครับมันก็จะมีอันล่างๆนะครับเนี่ยมันจะมีตัวออกเสียงให้เราด้วยบางครั้งเอ่ออย่างศัพท์บินก็ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้ามันเป็นศัพท์อื่นๆอย่างเช่นคำว่าอย่างนี้คำนี้ที่แปลว่าถังขยะเหมือนกันนะครับแปลว่าขยะแปลว่าถังขยะเนี่ยบินหรืออย่างนี้นะครับเราไม่แน่ใจว่ามันออกเสียงว่า trash หรือ trash หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถ้าเราต้องการที่จะรู้เรียนภาษาอังกฤษไปไปด้วยกันคือถ้าเราไม่ต้องการจะเรียนการออกเสียงภาษาอังกฤษหรือ accent อะไรเราก็ข้ามมันไปเลยแต่ว่าผมจะชอบว่าอ่ะมาลองฟังดูที่ว่าเขาออกเสียงเอ่อว่ายังไงนะครับเราจะได้ออกเสียงอ่าเดี๋ยวนะครับเราปิดปิดเสียงไว้พอไม่รู้
Trash.
trash
Trash.
trash เนี่ยนี่ก็ก็ถ้าทำแบบนี้ก็เหมือนกับว่าเราสามารถเรียนภาษาอังกฤษได้แบบหลายมิตินะครับเราเรียนทั้งศัพท์ที่เอาไปใช้เป็น keyword กับเรียนวิธีการออกเสียงไปด้วยนะครับแล้วแต่ถ้าถ้าใครไม่มีเวลาก็ตัดส่วนนี้ออกไปแต่ผมที่ที่ผมชอบดิกดิกลองดูเพราะว่ามันจะมีตัวนี้นะครับซึ่งใช้บ่อยมากในการเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆโอเคเอาไปยาวเลยนะครับอันนี้สมมุติว่าเราไม่รู้เลยนะครับก็จะมาพิมพ์ในนี้นะครับถังขยะมันแปลว่าอะไรหรืออีกวิธีหนึ่งผมก็จะใช้วิธีการแบบดื้อๆเลยครับเนี่ยจะใช้วิธีการใช้วิธีการว่าถังขยะภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้นะครับก็ก็สามารถที่ใช้ได้ใช้ได้หลายวิธีนะครับผมพิมพ์คำว่าถังขยะมันก็ให้ศัพท์คำว่า bin มานะครับทีนี้ถังขยะมีมีคำว่า bin คำว่า litter bin คำว่า garbage pail นะครับคำว่า ash can คำว่า dust bill dust dust bin อะไรอย่างนี้นะครับเห็นไหมมันก็มีแบบเยอะแยะมากมายจากเมื่อก่อนนี้ที่รู้แค่คำว่า bin คำเดียวตอนนี้เรามีมีคำศัพท์หลายคำละอ่าไอไอตัวเนี้ยจะดีจะมีประโยชน์ก็คือใช้ให้ติดเป็นนิสัยเลยนะครับก่อนที่ศัพท์แต่ละศัพท์เนี่ย <coughs> โดยเฉพาะอะไรที่มันเราคิดว่าเรารู้แล้วเนี่ยบางทีพอเรามาเปิดในเนี้ยมันอาจจะมีอะไรที่ที่แปลกใหม่ไปนะครับมีคำว่า bin แล้วพอหลังจาก bin มันก็จะมีคำศัพท์ที่เนี่ยคำศัพท์ที่มันมันมันเหมือนเหมือนเหมือนกันเนี่ยมาให้ใช้อีกเยอะเลยนะ นี่นะครับเมื่อกี้ถังขยะอ่ะสมมติว่าเราได้ถังขยะเราได้คำว่าบินแล้วนะครับเราก็จะไปเปิด <coughs> ตัว Keyword Suggestion Tool ของ Shutterstock ขึ้นมานะครับซึ่งใครจะใช้ตัวอื่นก็ก็ได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้เพราะคิดว่ามันจะง่ายแล้วก็ทุ่นแรงที่สุดแล้วในยุคนี้โดยเฉพาะถ้าเราเน้นส่ง Shutterstock นะครับมันค่อนข้างที่จะตรงแล้วก็แม่น เราก็ลองจินตนาการเป็นภาษาอังกฤษขึ้นมาแบบสั้นๆแต่ถ้าใครไม่รู้อีกนะครับหรือว่าใครไม่เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษก็อาจจะนึกเป็นภาษาไทยมาก็ได้ครับอย่างเช่นพิมพ์คำว่าเราเข้าไปคำว่า เราไปที่ Google Google แปลภาษานะครับตอนนี้ก็พิมพ์คำว่าแปลภาษาลงไปแล้วก็ลองป้อนคำว่า อะไรดี ถังขยะ สีเขียว ใหม่นะครับ อะไรเงี้ยเขาว่ากันไปแล้วแล้วแต่เรานึกเป็นภาษาไทยว่าอะไรนะครับถังขยะสีเขียวใหม่ ถังขยะ เราอาจจะเพิ่มเข้าไปถังขยะพลาสติกนะครับอย่างนี้ก็ได้สีเขียวใหม่ บน ฉากหลัง ขาวแบบ isolate นะครับแต่ว่าถ้า isolate ถ้าเราไม่รู้จะพิมพ์ยังไงเราสามารถในหนังสือก็จะบอกรายละเอียดตรงนี้ไว้นะครับ isolate อย่างนี้เราสามารถใส่ได้แบบ isolate นะครับเนี่ย ในบน บนฉากหลังขาว หรือบนพื้นหลังนะครับมันมันแปลให้ว่าอันนี้ อ่าเนี่ยครับแล้วมันเราสามารถปรับเปลี่ยนได้เรื่อยๆเราสามารถปรับเปลี่ยนคำจนกระทั่งมันออกมาแบบแบบสละสลวยอะไรเงี้ย นะครับเราก็สามารถที่จะจะอันนี้ได้ เอ่ออ๋ออันนี้อันนี้ยังเป็นขั้นตอนตรงนี้อยู่นะครับมันเป็นแค่เป็นคำเป็นคำศัพท์เป็นคำศัพท์นะครับก็จะมีถังขยะสีเขียวเอ่อ isolate บนพื้นสีขาวอะไรเงี้ยเราเราเอาคำศัพท์หลายๆคำเวลาเราหาคำที่จะมาเป็นตัวอย่างสำหรับ keyword suggestion เนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้คำเดียวอย่างเช่นถ้าเราสมมุติว่าผมยกตัวอย่างเช่นเราพิมพ์คำว่า บินลงไปนะครับ พิมพ์คำว่าบิน เราก็จะได้ตัวอย่างถังขยะเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันจะได้แบบบินในลักษณะต่างๆที่ที่กว้างมากเลยนะครับซึ่งมันจะไม่ค่อยตรงกับ เนื้อหาของเราเท่าไหร่ทีนี้พอเรามามอง ภาพของเรานะครับเราจะเห็นว่าบินของเราก็คือบินที่มันเป็นมีสีเขียว <coughs> แล้วมันมีความใหม่แล้วก็มันเป็น isolate แบบฉากหลังขาวเห็นไหมครับเรา <coughs> เราหาขออภัยนะครับ เราหาภาพให้มันตรงกับ นิยามภาพของเราให้มากที่สุดเดี๋ยวเรามาดูนะครับมันคือถังขยะก็จริงแต่ว่าอะไรที่มันจำเพาะเจาะจงโดยปกติเวลาหา คำเบื้องเบื้องต้นแบบนี้นะครับ จะใช้คำศัพท์อย่างน้อยสามคำก็คือว่าเอาคำหลักมาหนึ่งคำแล้วก็เอาสภาพแวดล้อมหรือว่าเอารายละเอียดของมันมาใส่ด้วยมันจะหาได้ง่ายขึ้นนะครับก็จะมี บิน นะครับแล้วก็ green อ่า green แล้วก็อะไรอีกครับ เอ่อ green แล้วก็ isolate ครับ ขั้นตอนนี้คือให้ผมทำสิบครั้งมันก็จะไม่เหมือนกันสักครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าทำทำไปก็ใส่ไปนะครับ ไว้ อ่าเอานี้ก่อนนะครับ bin green isolate white background แล้วก็เลือกแบบ photo นะครับเนี่ยเลือกตรงนี้เป็นแบบ photo มันก็จะค้นหาเฉพาะที่เป็นแนวภาพถ่ายมาให้นะครับอ่าเราก็จะเห็นแบบนี้ อ่าเห็นไหมครับ ก็จะมีถังขยะ bin green isolate white background นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเราเราจะกรองด้วยคำว่า อ่าเราจะกรองด้วยคำว่าอะไรดีนะ เพิ่มเติมด้วยคำว่า อ่าที่ ไว้นะครับ ก็จะเป็น bin green isolate ประมาณนี้แหละครับ ได้ละ เราก็จะลอง เดี๋ยวนะครับ ลืมปิดเสียงโทรศัพท์ ก็จะลองดูอ่ะอันนี้อันนึงนะครับ อ่าสีเขียว นะครับ แล้วก็เอาที่ใกล้เคียงกับของเราที่สุดอ่ะอ่าประมาณนี้นะครับ คือในเบื้องอันอันอันแรกๆเนี่ยแนะนำให้ หามาสัก สองสาม อันก่อน นะครับพอให้ได้ชุดหนึ่งตรงนี้ก่อนนะครับมันก็จะมีชุดหนึ่งสามสิบคำแล้วก็ add ไปก่อนนะครับยังไม่ต้องคิดอะไรมากอันนี้คือวิธีการของผมนะครับคือเรายังไม่ต้องอ่านรายละเอียดอะไรมาก นะเสร็จแล้วถ้ามันมีภาพที่มันมันใกล้เคียงอีก เราก็สามารถมาเลือกเพิ่มได้อีก พอเลือกปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้น คำศัพท์ที่ยังไม่รวมอยู่ในชุดแรกที่ไปแต่ว่าที่ใช้ที่ใช้เยอะเหมือนกันแบบมันทำแบบนี้ทำให้เราทุ่นแรงไม่ต้องคิดศัพท์เองนะครับเราก็เลือกทีละภาพเลยก็ได้อ่าพอได้หนึ่งภาพแล้วเรามาดูว่าภาพไหนมันจะเข้าเกณฑ์ของเราอีกก็สีเขียวเหมือนกันบนนี้เหมือนกันนะครับก็เลือกได้อีกหนึ่งภาพเห็นไหมครับอันไหนที่ยังไม่อยู่ในในชุดนี้มันก็จะมาอีก ทำแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆภาพบางภาพเราสามารถหาคำศัพท์เพิ่มได้เยอะเลยไม่ต้องไปเที่ยวนั่งคิดนั่งนั่งนั่งเลือกนะครับ อ่าแบบนี้แต่ทีนี้เราก็ได้ชุดหนึ่งแล้วทีนี้ได้สามสิบเจ็ดได้สามสิบเจ็ดก็ ส่วนใหญ่ผมจะกลับไปดูที่นี่ครับไปดูที่ อ่าไปดูที่ Dictionary นะครับทีนี้ก็จะมีคำว่า litter bin นะครับมาก็จะก๊อปคำว่า litter bin มาใส่เลยก็ได้นะครับ อ่า ทีนี้พอเรา พอเราใส่คำว่า litter bin นะครับแล้วมันมีมันมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มคำอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะลดโควต้ามันด้วยการไปลบคำว่า bin ธรรมดาออกสักหนึ่งคำก็ได้ครับจะลบตอนนี้เลยหรือลบทีหลังก็ได้ขั้นตอนนี้แล้วแต่ใครถนัดนะครับ แล้วก็สมมติว่ามีคำว่า garbage pail นะครับ เราก็เอา เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเอามาใส่ได้เลย จะจะเลือกทีละคำก็ได้จะก๊อปมาทีละหลายคำก็ได้นะครับ เทคนิคนี้หลายคนก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ เราก็เอามาเลยคำที่เป็นคำเหมือนเห็นไหมครับ เราจะมีคำว่า garbage pail คำว่า ash can แล้วก็คำว่า dust bin นะครับซึ่งมันเป็นคำเดียวกันมาจากเห็นไหมครับ เราก็จะเพิ่มได้ประมาณ สามสี่ คำแล้วเรามาดูอีกว่ามันมีอย่างอื่นอีกไหมนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ใช้วิธีนี้นะครับ แล้วก็ไล่มาดูข้างล่าง ash can มีแล้ว bin มีแล้ว trash can มีแล้วนะครับ แล้วก็มีคำว่า recycle bin นะครับ recycle bin ก็จริงๆ มันเป็นศัพท์ที่ใช้ในระบบ Windows ของของ พี ซี นะของ Windows ถังขยะ เราก็สามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็ถ้ามีคำศัพท์อะไรก็เอามาใส่ อพอเสร็จแล้ว เราก็มาดูว่าคำศัพท์พวกนี้นะครับถ้าไม่มาเลือกจากด้านฝั่งด้านซ้ายก็ดูว่าเราสามารถเลือกจากพวกนี้อะไรได้บ้าง อย่างเช่น เราเลือกคำว่า มันมีหนึ่งอันนะครับ ภาพของเรา มันไม่ได้เป็นกลุ่ม เราก็อาจจะใส่นึกออก นึกอะไรออกตอนนี้เราก็ใส่เลย มันมันมีอยู่แค่ถังเดียวถูกไหมครับ แล้วฝามันปิดอยู่นะครับ เมื่อกี้เราดูปุ๊บ เราก็สามารถ เพราะว่าบางทีลูกค้ามาต้องการหาฝาที่มันปิดอยู่ บางทีหาฝาที่มันเปิดอยู่ก็แล้วแต่ความต้องการใช้งาน คือเราใส่ไปนิดนึงก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะมีคำว่า lid ที่แปลว่าฝานะเราก็ใส่อะไรที่เรานึกออกตอนนี้เราสามารถพิมพ์ใส่ไปตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีอะไรอีก มีอ่าเป็นเป็นภาพเกี่ยวกับคอนเซปต์เกี่ยวกับการความเกี่ยวกับความสะอาด นะครับ แล้วก็มี เกี่ยวกับความสะอาด แล้วก็ภาพของเราเป็นภาพแนวตั้งนะครับ vertical เนี่ยเวลาเราดูศัพท์พวกนี้ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็สามารถที่จะไปไปไปค้นหาในดิกได้ว่านี่มันหมายความว่าอะไร เพราะถ้าอันนี้สมมุติว่าเรารู้แล้วนะครับ ก็จะเป็น อ่าแล้วก็จะมีศัพท์ cut out นะครับ ภาพของเราเป็นภาพ isolate อย่าลืมนะครับ เคยเคยเคยสอนไว้ใน ไลฟ์ที่หน้าเพจนะครับ ถ้าเป็นภาพ isolate เดี๋ยวนี้เขานิยมใส่คำว่า cut out นะครับ ใส่คำว่า cut out นี่เป็นถือว่าเป็นคนละคำกันนะครับ cut out แล้วก็ cut แล้วก็ขีด out แล้วก็ยังสามารถใส่คำว่า cut out แบบติดติดกันไปเลยก็ได้สำหรับลูกค้าบางคนที่ขี้เกียจ หาขี้เกียจพิมพ์นะครับเขาพิมพ์แบบภาษาเขาเรียกพิมพ์แบบภาษาพูด ก็คือเขาจะพิมพ์ติดไปเลยอย่างเช่นคำว่า copy space สมัยก่อนก็จะพิมพ์คำว่า copy แล้วก็เว้นแล้วก็ space นะครับแต่ว่าเขาเดี๋ยวนี้เขาจะมีทั้งคำว่า copy space ติดไปเลยเป็นการแบบเขาเรียกว่า ค้นหาแบบภาษาพูดขี้เกียจเว้นให้เสียเวลาแบบนี้ก็ทำได้นะครับ ก็ใส่ไปก็ถือว่าเป็นคนละคำศัพท์ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใด ก็จะได้แบบนี้มา แล้วก็มีอะไรอีกมี เอ่อ มันเกี่ยวเนื่องกับคอนเซปต์การแยกขยะนะครับ ก็อาจจะลองค้นดูนะครับ บางทีผมก็นึกอะไรไม่ออก ผมก็จะพิมพ์คำว่า แยกขยะ อ่าอย่างนี้แยกขยะภาษาอังกฤษบอกว่า waste separation นะครับ waste separation ก็ถ้าขี้เกียจพิมพ์ก็สามารถ ก๊อปมาได้เลย สามารถก๊อป copy มาแล้วก็กลับมาตรงนี้ แล้วก็ใส่ไปเลยครับ waste separation ทีนี้พอได้ waste separation เนี่ยเป็นคำเป็นคำกลุ่มคำเวลาลูกค้าค้นหาคำว่า waste คำเดียวมันก็หาเจอนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถไปลดไปถ้าเรามีคำว่า waste อยู่ตรงอื่นนะครับ เราก็สามารถไปลบออกได้เพื่อให้มีโควต้าเหลือสำหรับ คำอื่นที่เราจะใส่ภายหลังแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มีอะไรอีก สมมุติว่าเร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 าได้แล้วนะครับ หรือว่าใครจะใครจะยังไม่พอใจคิดว่าอยากได้มากกว่านี้ก็ก็พยายามหาคำศัพท์มาใส่ แต่ว่าตอนนี้ได้ประมาณเกือบ สี่สิบเจ็ด คำ ซึ่งสำหรับปกติภาพที่ ที่เอ่อ เป็นภาพวัตถุบนฉากหลังขาวเนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะนะครับ เดี๋ยวนี้มากรองอีกทีนึงนะครับ ทีนี้ผมก็ไล่หาทีละคำเลยนะครับ ผมชอบใช้วิธีนี้นะครับ household ก็เป็นของใช้ภายในบ้านก็ใช้ได้ครับ อันนี้ใช้ใช้ในบ้านก็ได้นะครับเอ่อ bio ก็เป็นพวก ชีวเคมีอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเราไม่มั่นใจก็ใช้วิธีนี้นะครับ เวลาเราเราเราทำเราไม่ต้องกลัวเสียเวลานะครับ ก็อาจจะไปหาว่า bio มันมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ ถังขยะบ้างไหมนะครับ ก็จะแปลว่าการย่อยสลายในทางชีวภาพการ อะไรอย่างนี้นะครับ ชีวเคมีชีวิตอะไรอย่างนี้อ่ะอาจจะไม่เกี่ยวเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถเอาออกจากขั้นตอนนี้ได้ แล้วก็ pollution ก็สิ่งแวดล้อมอ่า empty ว่างเปล่าอ่าถังขยะเราก็มันมันปิดฝาอยู่แต่จริงๆมันก็เป็นถังขยะนี้ก็ใส่ได้นะครับ คือถังขยะที่ไม่มีไม่มีอย่างอื่น ก็คือว่างเอ่อมันเป็นถังขยะเปล่าๆถึงมันจะปิดไว้แต่ว่าก็สามารถสื่อถึงว่ามัน มันมันว่างเปล่าได้หรือคำศัพท์ที่มันก้ำกึ่งแบบนี้จะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ แต่ว่าถ้ามีโควต้าเหลือเยอะใส่ใส่ไว้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร อาจจะหมายถึง empty พื้น empty พื้นที่ที่มันว่างเปล่าอะไรอย่างนี้ empty space อะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวเราจะใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ เอ่ออะไรเงี้ยเราก็หาคำศัพท์ที่คำไหนที่ไล่ไปทีละคำเลยนะครับคำไหนที่สงสัยก็ไปหาความหมายของมันไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเราพอใจก็ copy แล้วก็ไปเปิด Lightroom ขึ้นมานะครับ ส่วนใครที่จะใส่กับ Adobe Bridge หรือใส่กับ Windows ก็ก็แล้วแต่นะครับ Windows ก็ก็ใส่ไม่ยากก็ไปหาวิธีใส่เอานะครับอ่าอันนี้ผมจะใส่กับตัว Lightroom นะครับ ก็ มาที่โหมด Library นะครับ แล้วก็ใส่โหมด Keywording แล้วก็ใส่ไปปุ๊บ อืมก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ยหา คีย์เวิร์ด เสร็จเรียบร้อยนะครับหนึ่งคำ แล้วก็ทีนี้มาถึงคำอธิบายภาพพอได้ keyword เสร็จแล้วก็ได้คำอธิบายภาพทีนี้ผมจะ อธิบายภาพนี้ว่าเอ่อยังไงดีนะครับอาจจะเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าพิมพ์คำว่าถังขยะสีหลักๆก็เอาแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรมาก ถังขยะใหม่ๆที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ใช้คำว่า a new จริงๆอ่านี่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าโควต้าเต็มเราก็ตัดทีหลังถ้าโควต้าคำมันเต็มนะครับ อ่า a new unbox นะครับถังขยะใหม่แกะกล่องเลยนะครับเอ่อ green large ขนาดใหญ่ เอ่อ green large เอ่ออะไรดี plastic bin นะครับ เอ่อ isolate on white background แล้วก็เอ่อจะเป็น อะไรอันหนึ่งอ๋อสมมุติว่ามันเป็นถังขยะแบบเมื่อกี้เราบางทีถ้าเราเวลานั่งทำใส่เงี้ยนะครับถ้านึกคำต่อไปไม่ออกให้กลับไปดูมันอีกทีนึงว่ามันภาพของเรามันมีจุดเด่นอะไรบ้างอ๋อมันมีมันเป็นถังขยะที่ มีล้อนะครับ มีล้อก็น่าจะเป็นคำว่า wheelie นะครับทีนี้พอตอนเราทำบางบางทีเนี่ยเราเราสามารถมาดูในนี้อ่า wheel มีคำว่า wheel แล้วนะครับ wheel เราอาจจะเพิ่มคำว่า wheelie ก็ไปด้วยก็ได้เพราะว่าตอนนี้มันยังมีอยู่แค่สี่สิบหกคำนะบางทีเราก็สามารถมาใส่ทีหลังได้ไม่ผิดกติกาอะไร นะครับ อ่าเราก็ใส่คำว่า wheelie ที่มันแปลว่ามีล้อลงไปด้วยก็ได้แล้วก็เราก็มา กลับมาตรงนี้นะครับเราก็จะใช้คำว่า wheelie อ่า wheelie เป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับอ่า wheelie big ถังขยะขนาดใหญ่ อ่า trash can เอ่อ with a lid นะครับ ที่ close lid มีฝาที่ปิดไว้ นะครับแล้วก็ ถ้ามันยังมีโควต้าอีกตั้งเยอะตอนนี้ Grammarly มันจะนับให้เราด้วยนะครับ Grammarly มันจะนับคำให้ตอนนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดตัวอักษรเราก็สามารถเพิ่มได้อีกใส่ไปอีก Concept มา of what separate นะครับ ก็คือแปลว่าเดี๋ยวค่อยแปลให้หมดทีเดียวนะครับ what separate เราใส่สามารถใส่คำศัพท์ลงไปได้ อันนี้คือหมายถึงว่าผมคิดเป็นภาษาอังกฤษออกได้ส่วนหนึ่งแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคำพวกนี้ทั้งหมดที่จะพูดเนี่ยก็คือถ้าใครนึกไม่ออกก็สามารถที่จะเข้าไปที่ Google แปลภาษาแล้วก็พิมพ์ไปได้เหมือนกันนะครับก็อย่างเช่นพิมพ์เหมือนเมื่อกี้ครับพิมพ์ว่า เดี๋ยวค่อยทำให้ดูในภาพหลังดีกว่านะครับอันนี้พิมพ์ไปแล้วนะครับแล้วก็มีอะไรอีกมันแยกขยะ แล้วมัน มี เอ่อ cleaning นะครับ อืมความหมายก็คือผมบอกว่า ถังขยะ พลาสติกขนาดใหญ่นะครับ แบบใหม่แกะกล่องเลย เป็นภาพ isolate บนฉากหลังสีขาวนี่ประโยคนี้นะครับ แล้วก็ประโยคที่สองสามารถต่อแบบนี้ได้อีกนะครับเอาประธานขึ้นมาก็คือ ถังขยะแบบมีล้อ ถังใหญ่ แล้วก็ มีแบบปิดฝาเผื่อลูกค้าก็ต้องการหาถังขยะแบบที่มีฝาปิดนะครับเดี๋ยวถ้าเรามีภาพที่เป็นถังขยะแบบมีฝาเปิดเราก็ใส่ก็ with open lid นะครับมีฝาเปิดอยู่อันนี้ก็บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการหาปิดหรือเปิดนะครับแล้วมันมีโควต้าเหลือเราก็อาจจะบอกว่าภาพภาพนี้มันเป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับการแยกขยะเกี่ยวกับความสะอาดแล้วก็เกี่ยวกับสุขภาพอนามัยของ สาธารณะอะไรอย่างนี้นะครับก็จะได้ หนึ่งหนึ่งชุดละพยายามใส่ทีนี้มันก็จะมีทั้งคำว่า มีทั้งคำว่าถังขยะ มีทั้งคำว่าถังขยะพลาสติกมีทั้งแบบถังขยะใหม่ถังขยะขนาดใหญ่ถังขยะที่มีฝาถังขยะที่มีล้อลูกค้ามาหาอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะ มันมันมันครอบคลุมได้หมดนะครับจะสังเกตว่าเอาคำศัพท์ที่อยู่ในในกลุ่มอันเนี้ยนะครับ เอามาเขียนเป็น คำอธิบายภาพแบบมีสองจุดเนี่ยค่อนข้างที่จะจะเยอะเลยนะครับเพื่ออะไรก็อย่างที่อธิบายไว้ในหนังสือนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจคอนเซปต์ว่าทำไมต้องเอาคำซ้ำๆพวกนี้มาเขียนก็สามารถไปอ่านได้ในหนังสือที่อธิบายเอาไว้นะครับว่ามันมีเหตุผลที่มาที่ไปยังไงอันนี้คือขั้นตอนการทำงานจริงนะครับก็แค่นี้ก็จะได้ละเราได้หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตัวอักษรนะครับถ้าใครขยันหรือว่ามีเวลาก็สามารถเพิ่มเติมได้อีก แบบนี้เลยก็ copy ไป ง่ายๆธรรมดาธรรมดานะครับ copy ไปในใส่ในช่องแคปชั่นนะครับ โอเคใส่ในช่องแคปชั่น ทีนี้เวลามาใส่ในช่องแคปชั่นนะครับ บางเว็บมันต้องการใช้ อย่างเช่นเว็บ Dreamtime มันก็ต้องการใช้ถ้า Shutterstock เนี่ยใส่แค่นี้ก็จบแล้วนะครับเนี่ยสำหรับ Shutterstock ไม่จำเป็นต้องใส่ title ตรงนี้มันไม่มีไม่ไม่ไม่มีประเด็นอะไรแต่ว่าถ้าเป็นไอตัวของ Dreamtime มันจะต้องใช้ข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียนใหม่แต่ทีนี้ด้วยความขี้เกียจนะครับผมก็จะใช้วิธีการแบบแบบนี้อันนี้ผมผมไม่รู้ว่าผิดถูกก็แล้วแต่ว่าจะจะนำไปใช้กันนะครับผมใช้แบบนี้เลยแล้วก็ใส่ไปแล้วก็ลบตัว full stop ออกไปตัวหนึ่งนะครับคือใน Dreamtime เนี่ยเขาจะมีกติกาว่า ข้อความที่อยู่ใน title กับอยู่ในแคปชั่นเนี่ยมันจะไม่สามารถซ้ำกันทุกตัวอักษรได้เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แต่ว่าถ้าผิดกันแม้แต่ตัวเดียวก็จะถือว่าเป็นข้อความคนละชุดก็จะใช้วิธีนี้เพราะฉะนั้นเอาไปส่งได้หลายเว็บเลยนี่ผมใช้วิธีเทคนิคแบบนี้นะครับแต่ว่า ในขณะเดียวกันเวลาไปส่งบางเว็บมันก็มันก็ต้องตัดออกบ้างเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าผมจะตัดผมจะ พยายามใส่สองประโยคแบบนี้นะครับเพราะว่าบางเว็บมันต้องการไม่ให้ผมจำไม่ได้แล้วว่าเว็บไหนมันก็จะไม่ให้เกินหนึ่งร้อยตัวอักษรเวลาต้องเราจะตัดออกเราก็สามารถตัดหลังจุด full stop ได้ มันจะมีประโยชน์สำหรับเวลาให้คนอย่างอย่างผมเนี่ยผมให้แฟนผมเป็นคนช่วยส่งรูปนะครับผมทำเสร็จเรียบร้อยผมก็ส่งให้แฟนผมเป็นคนส่งรูปแฟนผมอาจจะไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากเวลาเขาไปเจอเว็บไหนที่ มันบอกว่าคำอธิบายภาพ ไตเติ้ลมันเกินเขาก็สามารถที่จะมาตัด ตรงนี้ออกไปได้นะครับให้เหลือแค่นี้มันก็จะผ่านง่ายๆแล้วก็ความหมายก็ยังอยู่นี่นี่คือเรามองไปอีก step หนึ่งนะครับประมาณนี้เราก็จะได้ ไตเติ้ลแล้วก็คำอธิบายภาพ ของภาพวัตถุบนฉากหลังขาว แบบนี้นะครับ เอาไป ส่งได้เลยนะครับทำแบบนี้ก็สามารถส่งได้ส่งได้ทุกเว็บ อ่ะ นะครับก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับสำหรับภาพแรกจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าทำโดยที่ไม่ต้องอธิบายอะไรเนี่ยใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับ